ชาวราศีเมษ Aries ผู้ที่เกิด 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยอ่านตามหน้าไพ่ โหราศาสตร์ไทย และศาสตร์แห่งดวงดาว ความแม่นยำนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคล รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางพลังบวก ในการวางแผนและตัดสินใจค่ะ ภาพรวมพลังงานชาวราศีเมษเดือนสิงหาคม 2568 The Sun ไพ่ประจำตัวของท่านในเดือนนี้คือ The Sun สุดยอดไพ่แห่งความสุขและความสำเร็จ นี่คือสัญญาณอันเจิดจ้าจากจักรวาลว่า เดือนสิงหาคม 2568 จะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองชีวิตอย่างแท้จริง พลังแห่งความสนุกสนาน ความคิดสร้างสรรค์ การเป็นที่ยอมรับและความสำเร็จ จะสาดส่องมาที่ท่านอย่างเต็มกำลัง ท่านจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เปี่ยมด้วยพลังชีวิตและความสุขจากสิ่งรอบตัว โอกาสด้านความรัก Knight of Cups อัศวินผู้มาพร้อมกับถ้วยแห่งความรู้สึก ท่ามกลางบรรยากาศที่สดใส ความรักจะเดินทางมาหาท่านอย่างโรแมนติก และเปี่ยมด้วยเสน่หา สำหรับคนโสด ท่านมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้พบเจอใครบางคนที่เต็มไปด้วยความเสน่ห์ ความอ่อนโยน และมีความเป็นศิลปินในตัว เขาจะเข้ามาสารภาพความรู้สึก หรือหยิบยื่นความรักให้ท่านอย่างตรงไปตรงมาและน่าประทับใจ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวานชื่น สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมาโรแมนติกและน่าตื่นเต้นอีกครั้ง อาจมีการชวนกันไปออกเดท ทำกิจกรรมที่สนุกสนานร่วมกัน หรือแสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้ตกหลุมรักกันและกันอีกครั้ง โอกาสด้านการงาน Ace of Wands จุดเริ่มต้นแห่งพลังสร้างสรรค์ครั้งใหม่ พลังแห่งความสนุกสนาน The Sun จะจุดประกายไฟแห่งความคิดสร้างสรรค์ในตัวท่านให้ลุกโชน ไพ่หนึ่งไม้เท้าคือสัญลักษณ์ของโอกาสใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือ passion ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาอย่างทรงพลัง นี่คือเดือนที่เหมาะอย่างยิ่งกับการริเริ่มโปรเจกต์ที่ท่านรัก การทำงานอดิเรกให้กลายเป็นอาชีพ หรือการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคน พลังงานแห่งการสร้างสรรค์กำลังพุ่งสูงถึงขีดสุด จงเชื่อในสัญชาตญาณและลงมือทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง แล้วความสำเร็จจะตามมา โอกาสด้านการเงิน Nine of Cups พรที่สมหวัง The Wish Card ความสุขและความสำเร็จในด้านอื่น ๆ จะส่งผลโดยตรงมายังการเงินทำให้ท่านรู้สึกพึงพอใจอย่างที่สุด ไพ่เก้าถ้วยคือสัญลักษณ์ของความพึงพอใจ ความสมหวัง และความสุขสบายทางอารมณ์และวัตถุ สถานะทางการเงินของท่านจะอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง ท่านอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงเล็กน้อย ได้รับโบนัส หรือมีเงินพอที่จะใช้จ่ายเพื่อความสุขและความสนุกสนานของตนเองได้อย่างเต็มที่ เป็นเดือนที่ท่านจะรู้สึกอิ่มเอมใจและมีความสุขกับสถานะทางการเงินของตนเอง การวิเคราะห์เชิงลึกศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์ไทย ความมหัศจรรย์ได้ถูกผนึกไว้อย่างสมบูรณ์ เมื่อศาสตร์ทั้งสามแขนงชี้ไปยังจุดหมายเดียวกัน การทำนายด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวสากล ในเดือนสิงหาคม 2568 ดวงอาทิตย์ The Sun สัญลักษณ์แห่งพลังชีวิต จะโคจรอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพที่ 5 หรือ Fifth House ของชาวเมษภพนี้คือภพแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความรัก ความสนุกสนาน งานอดิเรก และการเสี่ยงโชค หรือ creativity romance fun และ speculation ซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับไพ่ The Sun Knight of Cups Ace of Wands และ Knight of Cups อย่างสมบูรณ์แบบ การทำนายด้วยโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง ดาวอาทิตย์หนึ่งซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ความคิดสร้างสรรค์ ความรักบริวารการเริ่มต้นใหม่ของท่าน จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะของตัวเอง ปรากฏการณ์นี้เป็นเกณฑ์ดวงชั้นสูงที่ให้คุณอย่างมหาศาลในเรื่องของความสำเร็จจากความคิดสร้างสรรค์ การมีความรักที่สดใส และการริเริ่มสิ่งใหม่ ๆ ที่จะประสบความสำเร็จ เป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่า นี่คือเดือนที่ท่านจะเปล่งประกายและมีความสุขอย่างเต็มที่ บทสรุปโดยรวมที่สร้างสรรค์ ราชันในสนามเด็กเล่นแห่งจักรวาล เดือนสิงหาคม 2568 นี้ ท่านคือราชันแห่งเมษที่ได้ก้าวเข้าสู่สนามเด็กเล่นแห่งจักรวาล ที่สว่างไสวัยไปด้วยแสงแห่ง The Sun ณที่นี้ท่านไม่ได้มาเพื่อทำงานหนัก แต่มาเพื่อสร้างสรรค์และเล่นสนุก ท่านได้ค้นพบคาถาแห่งเวทมนต์ที่สามารถเนรมิตทุกจินตนาการให้เป็นจริง และในขณะที่ท่านกำลังสนุกสนานอยู่นั้น อัศวินในฝันก็คือ Knight of Cups ก็ได้ควบม้าขาวเข้ามามอบถ้วยแห่งความรักให้ท่าน และเมื่อท่านมองไปรอบตัวท่านก็ได้พบว่าทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาได้ปรากฏขึ้นตรงหน้า จงปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวท่านออกมา เพราะนี่ไม่ใช่แค่เดือนแห่งความสุข แต่เป็นเดือนที่จักรวาลจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า การเล่นสนุกอย่างสร้างสรรค์ คือหนทางที่ทรงพลังที่สุดสู่ความสำเร็จ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยอ่านตามหน้าไพ่โหราศาสตร์ไทย และศาสตร์แห่งดวงดาว ความแม่นยำนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคล รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางพลังบวก ในการวางแผนและตัดสินใจค่ะ